โบเบนจวันเผยสาเหตุเลิอกกอดจิรายุเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็เสียดายคู่นี้ไปตามๆกันสำหรับโบเบนจวันและกอดจิรายุที่ล่าสุดโบเบนจวันออกมาเปิดใจในรายการแฉว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่งงอยู่คือตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงวันครบรอบเราก็ยังฉลองกันอยู่ทุกอย่างดูโอเคสำหรับโบไม่ได้รู้สึกมีสัญญาณอะไรหรืออาจจะมองข้ามไป ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันกลับมามันก็เริ่มไม่เหมือนเดิมเขารู้สึกว่าอยากขอเวลาอยู่กับตัวเองคือที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้มันก็เคยมีบ้างที่เราอยู่ในจุดที่เหนื่อยล้าจากงานมากระทบเราก็คิดว่าเขาอาจจะขอเวลาไปอยู่แบบนั้นผ่านมาก็เดืนกว่า2เดือนกว่าแล้วพอได้คุยกันมันก็ไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันก็เงียบหายไปเราไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้อันฟอลโล่ไม่ได้ลบรูปแค่ซ่อนเราสับสนอยู่ส่วนเขาบอกเขาจะไปจัดการอาทิตย์ที่เราได้ติดต่อเขาไป พระโบต้องไปทํางานอาจมีการพูดถึงก็ขอคุยด้วยหน่อยว่าอะไรยังไงซึ่งได้คุยกันวันนี้ก่อนเข้ารายการผลสรุปก็ออกมาว่าทุกอย่างจบแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่ามันปุบป,ปับนะและเราไม่อยากยอมแพ้เฉยๆสิบปีมันมีอะไรดีๆด,ด้วยกันเยอะเราโตมาด้วยกันผ่านมาด้วยกันและคิดว่าไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถคุยหรือเคลียร์กันได้พอมาถึงจรงิงมันก็แค่จบแล้วตัวเราเองยังเงินเงงๆเฟรชมากเรายังไม่ได้จัดการตัวเอง เราก็มีการตั้งคำถามแต่เหตุผลลึกๆคือสิ่งที่โบกับเขาต้องจัดการกันเองไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะใจโบกำลังจัดการอยู่เขาอาจจะให้สัญญาณอะไรมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราห่างกันเถอะคือสิ่งที่โบลงไปมันคือความทรงจำของโบณตตอนนั้นมันอาจไม่มีสัญญาณอะไรหรืออาจจะมีที่เราพูดไม่เข้าหูโบพยายามคุยกับเขาว่ามีอะไรที่เราสามารถคุยกันได้แต่คือโบไม่รู้จริงๆก็อยากเคลียร์กับเขา โบยังไม่หยุดรักเขานะโบแค่อยากรู้ว่าจุดพลิกมันคือตอนไหนแต่มันไม่มีประโยชน์ที่เราไปจี้ถามเขาเองอาจจะลำบากใจที่จะพูดก็บอกไปแล้วว่าเรารักเขาไม่อยากยอมแพ้สิบปีที่ผ่านมาที่อยู่กับเขามาตลอดไม่ว่าจะอัพออดาวเรารู้สึกว่าเราเติบโตทั้งด้านความคิดมีความทรงจําที่ผ่านมาด้วยกันเยอะโบรู้ว่าเขารู้ว่าโบรักเขาและเขาเป็นคนสําคัญของโบคือเราคิดว่าเราแค่ห่างกันความดังของเขามันไม่เกี่ยวที่ทําให้เราเปลี่ยนไป อาจจะอยู่ในจุดที่อยากหาสิ่งที่เอนจอยมากขึ้นโบถามไปหมดแล้วบางเรื่องก็ได้คําตอบบางเรื่องก็ไม่ได้ขอไม่ลงรายละเอียดก่อนจะได้คุยโบก็แอบ,บหวงังแบบอาจมีอะไรที่คาใจให้เวลารักษามันอาจจะดีขึ้นต่อให้มันยากโบก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจเขาทํางานเยอะเขาทุ่มเทเขาเหนื่อยทําเพื่อตัวเองทาเพื่อครอบครัวซึ่งเราชื่นชมในตรงนี้ว่าเขาแบบทุ่มเทมาตลอดและเราเห็นทําให้เราคิดว่าคนคนนี้สามารถไกลเราได้ เขาเป็นคนที่อยากไปต่อด้วยกันยาวๆไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนะไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้โบเห็นภาพในอนาคตของเราตลอดทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่แต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น